จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเราเป็นใคร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าเกิดมาเพื่อทำอะไร จะดีแค่ไหนถ้ารู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไร หาคำตอบได้ที่ พุทธอุทยานภูสวรรค์ 0890329964 ไขรหัสชีวิตเปิดกรรม ตัวอย่างดวงจิตเรื่อง มีกรรม เรื่องความรัก ชื่อสมมุติ น้อย น้อยเกิดมาชาตินี้เป็นผู้ชาย มีรูปร่างหน้าตาดี แต่น้อยเป็นทุกข์ใจเพราะเรื่องความรักมาโดยตลอด เพราะน้อยเกิดมาเป็น ผู้ชายที่ชอบผู้ชายด้วยกัน ความรัก เลยผิดหวังอยู่บ่อยครั้ง เพราะหาความจริงใจ ความมั่นคง ในความรักแบบนั้นไม่ค่อยจะเจอสักเท่าไหร่ ครั้งจะตั้งรากตั้งฐาน เป็นครอบเป็นครัวขึ้นมา ก็ดูจะลำบาก และต้องฟันฝ่าอุปสรรคหลายอย่างเหลือเกิน ชีวิตของน้อยจึงเป็นทุกข์ใจเรื่องความรักมาก น้อยจึงมาไขรหัสชีวิตเปิดกรรม เพราะอยากจะรู้ว่า กรรมอะไร ที่ส่งผลทำให้น้อย ต้องเกิดมาเป็นเช่นนี้ และที่สำคัญก็คือ ชีวิตไม่ค่อยจะหยุดอยู่ที่ใครเลย มักจะผ่านมาแล้วก็ผ่านไปตลอด ทำให้น้อยค่อนข้างเป็นทุกข์ใจมาก เมื่อไขรหัสชีวิตเปิดกรรมแล้ว จึงได้รู้ว่าแท้ที่จริงในอดีตชาติน้อยเป็นผู้หญิง แต่น้อยเป็นผู้หญิงที่เจ้าชู้ ไม่จริงใจกับใครสักคนเลย เห็นผู้ชายเป็นขนมหวาน ไม่มีความจริงใจกับใคร ชีวิตของน้อยได้สร้างกรรมความทุกข์ทรมานเจ็บปวดให้กับผู้ชายหลายๆคน น้อยไม่หยุดความรักอยู่ที่ใครเลย ทั้งที่ตนเป็นผู้หญิง และไม่สนใจในการที่จะตั้งรากตั้งฐานครอบครัวให้มั่นคง แม้จะมีสามีสักคนหนึ่งแล้ว ก็ยังจะต้องดิ้นรนขวนขวายที่จะไปเล่นชู้กับคนนั้นบ้างคนนี้บ้าง จนทำให้น้อยนั้นสร้างกรรมในเรื่องของความรัก ทำให้ผู้อื่นเจ็บปวดเพราะน้อยมาในอดีตชาติหลายคนจนนับไม่ถ้วน ในชาติปัจจุบันนี้น้อยจึงต้องเกิดมาเป็นชายที่รักชายเหมือนกัน เพื่อจะได้ไม่ได้รับความจริงใจจากผู้ชายเหล่านั้น ทำให้น้อยต้องทุกข์ทรมานเจ็บปวดไม่สามารถสร้างครอบครัวให้เป็นครอบครัวสมบูรณ์ได้ ทำให้น้อยต้องเจ็บปวดในเรื่องของความรักตลอดและผู้ชายเหล่านั้นที่หมุนเข้ามาในชีวิตของน้อย อยู่เรื่อยๆก็เพราะว่ามีกรรมเก่ากับเขามา จึงได้แนะนำน้อยว่า ชีวิตของน้อยหากจะเป็นสุขมากเพิ่มขึ้น น้อยต้องทำจิตของตน ให้รู้จักปล่อยวาง หัดปฏิบัติสวดมนต์นั่งสมาธิเมื่อมีเวลา และพยายามขออโหสิกรรมเฉพาะเรื่องของความรักจะได้ไม่ทำให้น้อยต้องจมอยู่กับความทุกข์เช่นนี้อีก ขอให้อานิสงส์บุญนี้จงส่งผลให้น้อย ได้รับความสุขสมหวังในสิ่งที่ตนปรารถนาไว้ตลอดไป